ขอนแก่นนี่ถือว่าได้รับความเดือดร้อนกันหลายพื้นที่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท้ายลำน้ำพองเองนะคะก็ได้รับน้ำท่วมถูกน้ำท่วมเสียหายกันเป็นบริเวณกว้างเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รับน้ำมาด้วยนะคะคุณสรายุทธ อาจศรีผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่มาฝากกันค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในวันนี้นะครับพื้นที่จังหวัดขอนแก่นบริเวณท้ายลำน้ำพองถือว่าระดับน้ำเอ่อล้นตลิ่งท่วมได้หลายหมู่บ้านนะครับ โดยมวลน้ำจากลำน้ำพองได้ไหลบ่าท่วมถนนในเขตตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพอง ทำให้การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก เช่นที่บ้านท่ามะเดื่อตำบลท่ากระเสริมชาวบ้านต้องเดินลุยน้ำเข้าออก ขณะเดียวกันชาวบ้านที่อาศัยในที่ลุ่มต่างก็นำเอาถุงปุ๋ยถุงพลาสติกเท่าที่หาได้นะครับมาบรรจุทรายขนไปไว้กั้นไม่ให้น้ำนั้นไหลเข้าบ้าน บ้านบึงเป่งอำเภอน้ำพองน้ำได้เอ่อท่วมนาข้าวไร่นาพื้นที่ทำการเกษตรเสียหายทั้งหมด สะพานห้วยอีตือนะครับรอยต่อระหว่างบ้านบึงเป่งตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองกับบ้านโคกท่าเทศบาลตำบลหนองตูมอำเภอเมืองขอนแก่นน้ำทะลักท่วมทั้งสองฝั่งสะพาน บ้านนาเพียงตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นที่อยู่ติดกับลำน้ำพอง ชาวบ้านก็ต้องอพยพขนย้ายสิ่งของพร้อมกับนำสัตว์เลี้ยงมาไว้อย่างคันคลองชลประทานที่ทางเทศบาลตำบลสำราญได้จัดไว้ให้ทั้งห้องน้ำห้องสุขา ชาวบ้านได้ร่วมกันประกอบอาหารถวายพระเนื่องจากพระสงฆ์ไม่สามารถออกมารับบิณฑบาตได้เพราะน้ำท่วมวัดนะครับ พื้นที่เทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นก็เช่นกันน้ำเอ่อท่วมหลายหมู่บ้านเช่นบ้านบึงอีเท่าหมู่ห้าบ้านท่าแกหมู่หกและบ้านห้วยชันชาวบ้านต้องใช้เรือและเดินตามราวสะพานไม้เพื่อเข้าออกในหมู่บ้านแทนที่เห็นจะหนักสุดในปีนี้ก็คือพื้นที่หลายหมู่บ้านของตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับอย่างที่บ้านท่าหินระดับน้ำสูงขึ้นมากจนเอ่อเข้าท่วมบริเวณวัดท่าสองคอน ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก คนที่มีรถยนต์ก็ต้องนำรถมาจอดไว้ริมทางเป็นแถวยาวเหยียด ส่วนบ้านลึกๆเข้าไปต่อจากบ้านท่าหินหมู่สิบนะครับคือบ้านบึงไข่นุ่นบ้านบึงสว่างบ้านคุยโพและบ้านปากเปือยไม่สามารถเข้าถึงได้ผู้ที่จะเข้าไปได้ก็ต้องใช้เรือเท่านั้น ขณะที่วันนี้นะครับเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนการระบายน้ำวันนี้ยังอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มีน้ำไหลเข้าเขื่อน สี่สิบหกจุดศูนย์สอง ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่วันนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ออกประกาศฉบับที่เจ็ดเรื่องพายุโซนร้อนเซินกาว่าตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาพายุโซนร้อนเซินกาก็ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เมืองกวางงายประเทศเวียดนามโดยมีศูนย์กลางอยู่ห่าง หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรทางตะวันออกของแขวงเซกองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ละติจูด สิบห้าจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดหก องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพายุนี้มีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุดีเปรสชันและความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับซึ่งจะส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์และมหาสารคามและนี่ก็คือสภาพน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและสภาวะอากาศวันนี้
ถึงแม้ว่าเซินกาจะอ่อนกำลังลงแต่ว่ายังคงส่งผลกับประเทศไทยนะคะน้ำเนี่ยยังคงท่วมอยู่ในหลายพื้นที่ถ้ามีฝนตกลงมาซ้ำก็น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนในช่วงนี้เลยนะคะ
ค่ะ